การทะเลาะกันของคุณแม่กับลูกสาวนี่เป็นเรื่องปกติสุดๆเลย แต่พวกเธอจะเข้าใจกันดีมากขึ้นไหมนะ ถ้าเกิดพวกเธอเกิดสลับตัวกันน่ะ ที่รัก ผมถึงบ้านแล้วครับ ทำไมไฟมันเป็นแบบนี้ แล้วดอกไม้แปลกๆนี่มันมาจากไหนนะ จูเลียเหรอ นั่นแมรี่หรือเปล่า ลูกรัก มาหาแม่เร็วเข้า แม่จะป้อนขนมให้ลูกเอง กูกูกู สาวๆเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ยินดีต้อนรับกลับบ้านจากที่รัก ไม่นะไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วย นี่ผมแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยนี่มันก็แค่ความฝัน ผมคงดูหนังไซไฟเยอะเกินไปละ ฮ่าอรุณสวัสดิ์จ้า ตอนที่ไม่มีใครเห็น ฉันจะทำมื้อเช้าสุดโปรดของฉันกิน <laughs> แหม ช็อกโกแลตมันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไปเลย งั้นฉันใส่ขนมนี้เข้าไปด้วยแล้วกัน ลูกสาวในร่างของคุณแม่ ตัดสินใจที่จะทำมื้อเช้าในสไตล์ของวิลลี่วองกา แล้วทีนี้ก็ใส่น้ำอัดลมลงไป นี่แหละที่ฉันเรียกว่าอาหารเช้าสุดโปรด นั่นเธอจะทำร้ายฟันของเธออีกแล้วเหรอ อย่าทำแบบนั้นนะ แหม อย่างน้อยมันก็ยังเหลือมัชเมลโล่อยู่นะ นี่กินของเพื่อสุขภาพพวกนี้เลย มื้อเช้าแบบมีวิตามิน อิวแหวะ ลองมาซะก่อนเถอะ ลูกต้องขอมันเพิ่มแน่ๆ หนูไม่คิดแบบนั้นนะคะ คุณมิเชลในร่างของแมรี่ต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วล่ะ นี่คงจะยากสักหน่อย เพราะว่าคุณแม่กับลูกสาวของเธอก็มีการแต่งตัวที่แตกต่างกัน ชุดพวกนี้มันสั้นแล้วก็โป๊เกินไปอ่ะ ฉันไม่รู้จะใส่ชุดไหนเลย โอ้ นี่มันชุดอะไรกันนะ หืม มันก็ดูดีอยู่นะ งั้นใส่ชุดนี้ละกัน แมรี่ก็มีปัญหากับการเลือกชุดแต่งตัวไปทำงานเหมือนกัน ใช่ เนี่ยคงจะยากสุดๆเลย โอเค ไหนมาดูซิว่าที่นี่มีอะไรบ้าง โอ้ ทุกอย่างดูโบราณจังเลยอะไหนลองตัดชุดนี้ออกสักหน่อยดีกว่า ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่ค่อยปลื้มกับชุดที่พวกเธอเลือกสักเท่าไหร่ นี่เธอรู้ไหม เธอจะต้องแต่งตัวไปออฟฟิศนะ ไม่ใช่ไปคลับ เธอต้องทำให้ฉันอายแน่ๆเลยเมื่อเพื่อนร่วมงานเห็นฉันน่ะ แม่ไม่เข้าใจอะไรเลย จริงๆแล้วแม่ก็แต่งตัวเหมือนอาจารย์สอนเลขเหมือนกันแหละ สวัสดีจ้า ฉันอยากได้รอยสักรูปหัวใจที่มีชื่อแฟนฉันอยู่บนนั้นด้วยอ่ะ โย่ไม่มีปัญหาเลยครับ ใช่ ฉันดีใจสุดๆเลย เออใช่ เนี่ยแหละที่ฉันต้องการ ขอบคุณนะ เย้ เข้าแล้ว พ่อคะ สวัสดีค่ะ หนูคิดถึงพ่อจังเลย นั่นมันอะไรน่ะ อุ๊ปส์ รอยสักเหรอ นี่บ้าไปแล้วหรือไง แล้วเลียมมันคือใคร เธอรู้ไหม ถ้าแม่เห็นนี่นะ พวกเราทั้งสองคนมีปัญหาแน่ พ่อหวังว่ารอยสักนี้จะลบออกนะ ต้องเช็ดมันออกก่อนแล้ว ลบไม่ออกอะพวกเราตายแน่ ไม่ว่าคุณพ่อจะพยายามลบรอยสักมากแค่ไหน เขาก็ทำมันไม่สำเร็จหรอก ยินดีต้อนรับสู่ห้องแสดงเสื้อของเราครับ สวัสดีตอนเที่ยงจ้า ว้าว ฉันอยากได้ตัวนั้นจังเลย โทษทีนะจ๊ะ เธอมีชุดไหนเหมือนในรูปนี้บ้างไหมอะฉันอยากให้เธอลองแต่งตัวให้มันดูหรูหราหน่อยอะเออ คุณคิดว่าไงคะ ไม่เห็นจะสวยเลย ไม่เห็นเหมาะกับฉันเลย โอ้ หมายถึงเธออะจ้ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ การไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ที่เป็นนักธุรกิจ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเสื้อผ้าแล้วแล้วก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ฉันรู้สึกเหมือนเทพธิดาเลยอะนี่ล้อฉันเล่นปะเนี่ย งั้นคงต้องใส่ตัวนี้แล้วละมั้ง ฉันว่านี่คงเหมาะกับเธอมากกว่าชุดนั้นนะ อันนี้น่ะเหรอ ไม่เอาหรอก ช่วยพูดกับเธอทีนะคะ คุณผู้หญิงครับ ให้โอกาสเธอได้เลือกเถอะครับ คุณไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอก มามาเมีย รอก่อนจ้ะ เดี๋ยวฉันจ่ายนั่นเอง นี่ แค่นี้คงจะพอนะ ลาก่อนจ้ะ โอ้สาวๆพวกนี้นี่แปลกจังเลย ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่ในหนังเรื่องแม่ผู้มีอายุสิบเจ็ดอีกครั้งเลย โอ้ นี่ไงตารางเรียน งั้นต้องเป็นสังคมสินะ และดูเหมือนว่านี่จะเป็นล็อกเกอร์ของแมรี่ จริงปะเนี่ยเจ้าหนุ่มคนนี้มันเป็นใครนะ เธอไม่มีรสนิยมในการเลือกผู้ชายเอาซะเลย สวัสดีครับสุดสวย โอ้แม่เจ้า มานี่เลยนะที่รัก ไม่มีทางหรอก เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย หัวหน้ามาสายไปสิบห้านาทีแล้วนะ นี่มันแปลกจังเลย ปกติเธอเป็นคนตรงเวลานะ เงียบๆหน่อย เธอมานั่นแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน ขอโทษที่ฉันมาสาย งั้นวันนี้เราต้องทำอะไรกันนะ คุณควรจะดูรายงานประจำของเดือนนี้นะคะ นี่มันน่าเบื่อจังเลย แมรี่ไม่ได้สนใจเรื่องงานของคุณแม่สักเท่าไหร่ เธอเลยเลือกจะทำกิจกรรมเจ๋งๆ นี่เป็นเวลาที่เหมาะสุดๆกับการโปรโมท TikTok ของเธอ แล้วพวกเธอคิดว่าไงล่ะจ๊ะ เออ มันก็ไม่ค่อย ธรรมดาสักเท่าไหร่ เต้นได้ดีเลย ทุกคนเต้นตามฉันนะ ผมหวังว่าทุกคนจะพร้อมสำหรับการสอบเลขาคณิตวันนี้นะ คุณหมายถึงอะไรคะ คุณไม่เห็นจะบอกอะไรพวกเราเลย โอ้ สอบเหรอ ผมรักการสอบสุดๆ นายชอบมันเหรอ คุณมิเชลจำบทเรียนที่เคยเรียนอยู่ตอนมัธยมไม่ได้เลย งั้นเธอเลยตัดสินใจจะหาคนอื่นมาทำข้อสอบแทนเธอ นี่คือห้าเหรียญ เอานี่ไป แล้วทำแทนฉันทีนะ นี่มันเงินนี่ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลย ผมแนะนำให้คุณรีบๆหน่อยนะ เพราะว่าคุณเหลือเวลาอีกแค่ห้านาที ส่งข้อสอบมาให้ฉันได้แล้ว เร็วๆเข้า ใครมาวาดรูปในกระดาษคำตอบกันนะ นี่ดูดิ ผมอยู่ในบ้านด้วยแหละ ฮ่าฮ่านี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อ๋อ โรส พวกเราได้เอ เย้ นี่ของฉันเหรอ คุณหัวแดง คุณชอบรูปที่ผมวาดให้ไหมล่ะ โอ้ ฉันขออยู่คนเดียวก่อนนะ ใช่ใช่แน่นอน ลาก่อนนะ แมรี่เข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้บอกผมทีว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เกรดเทอมนี้ของเธอแย่มากเลยนะ เธอไม่อยากมีอนาคตแล้วหรือไง ดูเหมือนว่าคุณแม่ที่อยู่ในร่างแมรี่จะรู้แล้วล่ะว่าลูกของเธอต้องเรียนหนักมากแค่ไหนตอนอยู่ที่โรงเรียน คุณมิเชลเหรอครับ โอ้ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณ แต่ผมมีเรื่องเศร้าเกี่ยวกับลูกสาวของคุณมาบอกนะครับ แมรี่ไม่สนใจเกรดเทอมนี้ของเธอเลย คุณไม่เข้าใจใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมให้คุณดูข้อสอบที่เธอทำนะครับ แล้วไงล่ะ คุณมิเชลครับ คุณมิเชล เลียม ฉันคิดถึงนายจังเลย อุ๊ปส์ แมรี่ลืมไปเลยว่าเธอยังอยู่ในร่างของแม่อยู่ คุณเมเยอร์ครับ ช่วยผมด้วย คุณมิเชลครับ ผมว่าเราต้องมีเรื่องคุยกันยาวแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับจ้า ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างเหรอ อย่าถามเลยนะ งั้นเดี๋ยวหนูไปทำมื้อเย็นให้กินนะ ได้เลย ฉันเหนื่อยมากเลยล่ะ นั่นเธอทำเป็นจริงๆเหรอ ฉันเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย อิว เรียบร้อยแล้ว กินให้อร่อยนะคะ แหม เป็นไงบ้างคะ อืม มันก็อร่อยดีนะ แม่คะ แม่ชอบมันไหมอ่ะ รู้เลยไหม ก็ไม่ได้แย่นะ โอ้ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ แม่คะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า ผมคิดว่าผมต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้ว ถึงจะอยู่ในร่างคุณแม่ ก็ไม่ได้การันตีว่าจะทำอาหารได้ดีเหมือนเดิมนะ ทำไมเธอทำห้องนี้รกไปหมดเลยนะ งั้นฉันต้องทำความสะอาดหน่อยละ นั่นมันอะไรอ่ะ อัลบั้มรูปเหรอ เยี่ยมสุดๆเลย นี่คือวันเกิดของเธอนี่นา โอ้นี่รูปอะไรเนี่ย พวกเราอยู่ด้วยกันหมดเลย คุณมิเชลนึกขึ้นได้ว่าเวลาที่เธอให้ความสนใจกับสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอเนี่ยน้อยเกินไป สิ่งนั้นก็คือครอบครัว คนที่จะคอยคิดถึงเธอมากๆถึงมากที่สุดเลยล่ะ ฉันรู้สึกผิดจังเลย นี่คือแผนที่จะทำพรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้มันไม่สำคัญแล้ว ฉันเลือกทางของฉันแล้ว ครอบครัวของฉัน เรียบร้อยแล้ว วูปส์ โถ แม่คะ เอาไปให้พ่อกันดีกว่า พวกสาวๆ คุณนี่มันเชฟตัวจริง นี่ดูน่ากินมากเลย รอแป๊บหนึ่งนะ อะไรเหรอ ผมทำอะไรผิดเหรอ เค้กวันเกิดจะไม่มีเทียนได้ไง นี่ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ก็ขอพรได้แล้ว ผมขอให้ ฉันกลับมาอยู่ในร่างของฉันแล้ว พ่อคะ พ่อทำได้ พ่อดีใจสุดๆเลยนะทุกคน คุณอยากจะสลับร่างกับพ่อแม่ของคุณไหม ถ้าอยาก คุณอยากจะสลับกับใครเหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน